Jinna เทพแห่งโชคชะตาเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมใน GreatDayOff เลยครับ Jinna นะครับเกิดมาเป็นชาวบ้านปกติทั่วไปนะครับซึ่งในวัยเด็กของ Jinna นะครับ Jinna ไม่รู้เลยนะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีพลังพิเศษครับซึ่งในช่วงเด็กนะครับเขาบอกทุกอย่างที่เขาเห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายหรือว่าความตายที่กำลังใกล้เข้ามานะครับในตอนแรกเนี่ยทุกคนก็มองว่า Jinna เนี่ยเป็นเด็กที่ชอบพูดอะไรไร้สาระนะครับจนกระทั่งคำทำนายของ Jinna เนี่ยค่อยๆกลายเป็นจริงขึ้นมาทีละเรื่องครับเจ้าเด็กน้อยนี่มันต้องคำสาป Jinna นะครับถูกเหล่าชาวบ้านเนี่ยนะครับมัดปากนะครับแล้วก็นำไปส่งที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่อยู่ในละแวกนั้นครับซึ่งมีนักบวชคนหนึ่งเนี่ยคอยคุมอยู่ครับพวกเขานะฮะจับ Jinna ขังไว้ในคุกใต้ดินครับแล้วก็แจ้งไปยังสำนักงานส่วนกลางนะครับให้มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับซึ่ง Jinna เนี่ยครับตื่นตระหนกมากนะครับในตอนที่โดนจับนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ๆก็มองเห็นอนาคตนะครับซึ่งอนาคตที่เขามองเห็นนะฮะคือเขากำลังเห็นตัวเขานะครับเดินขึ้นไปยังแท่นบูชานะครับแล้วก็ใช้นิ้วลูบเส้นด้ายแห่งโชคชะตาอย่างใจเย็นเลยครับหลังจากที่ Jinna นะครับถูกนำไปขังในคุกใต้ดินนะครับก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับช่างน่าประทับใจขนาดอยู่ออกห่างไปตั้งไกลยังสามารถรับรู้การสั่นคลอนของโชคชะตาได้ซึ่งเสียงของผู้หญิงคนนั้นนะครับก็คืออิลูเมียนั่นเองครับข้าคืออิลูเมียซึ่งเจ้าอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้หรืออาจจะไม่เคยแต่นั่นไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือยอมจำนนต่อข้าซะไม่งั้นตายเสียงอ่อนโยนของอิลูเมียนะครับดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าเป็นใครกันทำไมข้าถึงไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลยแม้ว่าอิลูเมียนะครับจะยืนอยู่เบื้องหน้านะครับในตอนนี้เนี่ยแต่ว่า Jinna นะครับที่สามารถมองเห็นโชคชะตาของทุกคนได้นะครับแต่ว่า Jinna ไม่สามารถมองเห็นโชคชะตาของอิลูเมียได้เลยนะครับซึ่งอิลูเมียเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าเพราะพลังของเจ้าเนี่ยไม่มีผลกับข้าพลังของเจ้ายังอ่อนยิ่งนักแต่ไม่ต้องห่วงข้าสามารถสอนเจ้าได้ขึ้นอยู่กับคำตอบต่อไปนี้ของเจ้าซึ่ง Jinna นะครับเลือกที่จะยอมจำนนต่ออิลูเมียอย่างไม่ลังเลเลยนะครับซึ่งเหตุผลที่เขาเลือกจำนนต่ออิลูเมียนะครับซึ่ง Jinna นะครับก็มองเห็นนิมิตของตัวเองนะครับว่าถ้าเลือกเข้าร่วมกับอิลูเมียเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเลือกไม่เข้าร่วมกับอิลูเมียเนี่ยจะเป็นยังไงครับ Jinna ก็เลยเลือกเข้าร่วมครับแล้วไม่กี่วันต่อมานะครับไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ได้เผาคุกใต้ดินแห่งนี้นะครับจนราบไปเลยครับซึ่งอิลูเมียเนี่ยก็ให้นักบวชคนหนึ่งนะครับไปเป่าประกาศบอกชาวบ้านว่าคำสาปชั่วร้ายได้ถูกชำระล้างแล้วนะครับก็เหมือนบอกว่า Jinna เนี่ยถูกฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่นักบวชคนนั้นเนี่ยจะเดินไปกระซิบข้างหูพ่อแม่ของ Jinna ที่กำลังยืนร้องไห้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Jinna ยังไม่ตายครับและในวันเดียวกันเองนะครับที่ Temple of Light นะครับก็ได้มีเทพองค์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเทพผู้ถูกปิดปาก Jinna นั่นเองครับและเพื่อให้การฝึกฝนของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Jinna เนี่ยขอให้อิลูเมียสร้างอุปกรณ์พิเศษให้กับเขาครับซึ่งมันจะทำให้เขาไม่สามารถพูดได้อีกด้วยครับอิลูเมียนะครับไม่ได้เพียงแต่ตอบรับนะครับแต่ยังมอบชุดอุปกรณ์พิเศษให้กับ Jinna ครับโดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยทำให้ Jinna ที่ไม่เคยได้รับการฝึกทักษะการต่อสู้นะครับหรือว่าทักษะการป้องกันตัวเนี่ยก็สามารถนำอุปกรณ์นี้ไปฝึกได้ครับรวมถึงอุปกรณ์นี้ยังช่วยให้ Jinna เนี่ยสื่อสารกับผู้อื่นโดยใช้เสียงจากดวงวิญญาณของเขานะครับ ซึ่งจะสื่อสารออกมาได้เฉพาะเรื่องที่ไม่ได้รับผลกระทบต่อพลังของเขาเท่านั้นครับ ซึ่งในตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่ Jinna เนี่ยเข้าไปเป็นเทพองค์หนึ่งใน Temple of Light แล้วนะครับ Jinna เนี่ยก็มีบทบาทมากมายนะครับในการช่วย Temple of Light เนี่ยต่อสู้กับ The Abyss นะครับแล้วก็ยังเป็นคนหนึ่งคนนะฮะที่ช่วยแนะนำหรือว่าไกด์แนวทางของยอนนะครับให้ยอนเนี่ยมาฝึกฝนในด้านธนูนะครับจนยอนเนี่ยก็คือ God of ธนูหนึ่งคนเลยครับ